ในภาพรวม ก่อนอื่นเราพูดเรื่องปฏิรูปเราต้องพูดว่าประชาชนต้องการอะไรจากตำรวจ
พลตำรวจเอกชัยยงกีรติขจรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหนึ่งในผู้สมัครกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิให้ความเห็นเกี่ยวกับภาพลักษณ์และการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในปัจจุบัน
ผมคิดว่าประชาชนต้องการว่าตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เช้าเขาตื่นมา บ้าน เขาไปทำงาน กลางวัน
ที่มักจะมีภาพและคลิปเผยแพร่ตามสื่อสังคมโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ข้าว ขับรถไปส่ง ตกเย็นกลับบ้าน หลับนอน
การเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำผิด
ตอนเย็นก็ต้องโทรรายงานทางบ้าน
บังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม
ในสังคมที่เขาอยู่
เรียกรับสินบนรีดไถเงิน
ไม่มีบ่อนการพนัน
เอื้อประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยอมขายศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแลกกับผลประโยชน์อีกมากมายว่า
ไม่มีสถานการรุนแรงไม่มีนักเลงที่มาคอยระราน เขา แค่นี้ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ย มีความสุข
วิกฤตศรัทธาตำรวจได้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในเวลานี้
และ ชื่นชอบตำรวจแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากตำรวจมีแต่เรื่องการทุจริตรีดไถ
ถามว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย
เรียกรับสินบน เข้าไปมีผลประโยชน์กับธุรกิจผิดกฎหมายอย่างมากมาย
ทำแบบนี้ได้ไหม
สาเหตุประการสำคัญ
มันก็ต้องย้อนกลับไปว่า
คือการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง
ความสุขของประชาชนคนกลาง
ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นย้ายข้าง
มันจะเกิดขึ้นได้ จาก
หรืออยู่ที่เดิมก็ตาม
เรียนเลยนะครับว่ามันเริ่มจาก
ทุกอย่างตัดสินกันด้วยเงินหรือผลประโยชน์
โรงพัก
ตำรวจที่ทำงานดีมีผลงานผลตอบแทน
พันสี่ร้อยแปด
คือการยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม
ครอบคลุมทั่วประเทศ
โดยผู้บังคับบัญชา
ทั้งบชนและภูธร
แม้แต่ผบตร.หรือกตร.ก็ไม่อาจช่วยได้
ถ้าเรามี
เป็นความประสงค์และความพึงพอใจของผู้มีอำนาจทั้งสิ้น
กับ ที่เรา พัก เข้าไปดูแลประชาชน
ถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป
ไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปหาใคร
ไม่มีการแก้ไข
เขาไปทำงานประชาชน
ตำรวจซึ่งเป็นต้นทางแห่งขบวนการยุติธรรม
รักษาความสงบเรียบร้อยตลอดวัน
ก็จะหาที่ยืนในสังคมไม่ได้
มีผู้กำกับ
น่าอนาจใจจริงๆ
แปดสิบเจ็ด มีผู้การการจังหวัด
นี่เป็นเพียงความเห็นหนึ่งของพลตำรวจเอกชัยยงที่สะท้อนผ่านมุมมองของตำรวจในยุคนี้
และบชนอีกเก้า ไปกำกับดูแล แค่นี้
ที่มักจะกระทำผิดแล้วถูกย้ายออกนอกพื้นที่
ประชาชนก็มีความสุข จากการ
ซึ่งพลตำรวจเอกชัยยงมองว่าการลงโทษด้วยการย้ายไปพื้นที่อื่นไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด
ถามคำถาม แล้วผู้กำกับกับผู้การ มัน จะเข้าไปดูแลประชาชนผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ตำรวจทำผิดแล้วย้าย เขาทำผิดที่หนึ่ง ก็ต้องลงโทษเขา นะครับถ้าถึงขนาดไม่สามารถอยู่พื้นที่ได้ไม่ต้องย้ายไปฝ่ายหน่วยการ ไม่ต้องย้ายไปพื้นที่ห่างไกลเพราะก็จะไปสร้างปัญหาในฝ่ายหน่วยการและพื้นที่ห่างไกลอีก สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตำแหน่งสำรองอยู่เป็นพันๆตำแหน่ง ในเมื่อเป็นคนไม่ดีก็เอาไปสำรองราชการ ไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรท่านอย่าย้ายไปอย่างนั้น คนทำความดี ให้ไปอยู่โรงพักที่ดีอย่างนี้มันตอบโจทย์ นะแล้วตำรวจก็อยากทำดีแต่คนทำไม่ดีท่านไม่ต้องย้ายท่านย้ายไปเป็นฝ่ายหน่วยการฝ่ายหน่วยการคือสมอง ท่านก็มีสมองโง่ๆเอาไว้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่ได้ประโยชน์ตำแหน่งอัตราสำรองเนี่ยใช้เลยครับกฎหมายให้ใช้ใช้เลย